Sin papa balubila, Plania na Manila.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อจะพามาดูรถ 6 ล้อนะคะ FTR นะคะ 240 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นต่อคอกนะคะ พร้อมติดตั้งเครนมาเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะภายในนะคะจะเป็นระบบเปิดปิดประตูแบบ central lock นะคะ นี่ค่ะ ซ้ายขวา ทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นแบบ central lock เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกระจกนะคะ กระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ด้านคนขับนะคะ จะเป็นแบบออโต้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่ค่ะ นี่พี่อ้อเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นแบบออโต้นะคะ นี่จะโชว์อีกหนึ่งกลุ่มนะคะ มาดูเรือนไมล์นะคะ นี่ค่ะเรือนไมล์นะคะ สวยสดงดงามมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีวิทยุมาให้เลยนะคะเอาไว้ฟังเพลงนะคะ แก้เหงาเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวแคปกันเลยนะคะ ตัวแคปนะคะนี่ค่ะกว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถนอนกลิ้งนอนเกลือกได้เลยนะคะ พักเหนื่อยนะคะพอเวลาเราขับรถมาไกลๆนะคะ ภายนอกนะคะจะมาดูภายนอกกันนะคะ อันนี้จะเป็นน็อตล้อนะคะ มีทั้งหมด 10 ตัวนะคะ เป็นเกลียวเดียวกันเลยนะคะทำให้ลดปัญหานะคะ การ เกลียวน็อตขาดนะคะ ช่วยให้เราถอดล้อได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูระบบเบรกแบบ full air bag กันนะคะ เป็นระบบเบรกที่ใช้ในรถ 10 ล้อนะคะ มาดูตัวแชสซีนะคะ เป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ แถมยังไร้หัวรีเวกนะคะ และเป็นแชสซีที่เรียบนะคะ ไม่มีหัวรีเวกนะคะ มาดูกระบะกันเลยนะคะ กระบะจะเป็นแบบเปิดได้นะคะ ก็คือความยาว 6 เมตรนะคะ ที่เห็นนั่นจะเป็นเครนนะคะ ส้มๆนะคะ เครนจะเป็นขนาด 5 ตันนะคะ เรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นกระบะแบบเปิดได้นะคะแล้วก็จะเป็นรางนะคะ ตัวนี้นะคะเอาไว้แบบรองรับตัวท้ายกระบะนะคะ ฝากระบะเอาไว้เปิด แล้วก็จะมีตัวนี้รองรับนะคะ ถ้าไม่ใช้เราก็เก็บเข้าไปได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครนกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครนขนาด 5 ตันนะคะ ของบริษัท Uni นะคะ เป็นยี่ห้อ Uni เลยนะคะ ซึ่งลูกค้าพี่อ้อก็คือ request มาเลยนะคะ ว่าเป็น Uni เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อพามาดูแค่นี้ก่อนนะคะถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อพี่อ้อมาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดหัวใจ กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พี่อ้อนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ